ครับโอ้โหสวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ พบกับเรานะครับช่องพลายสาละวินนะครับ วันนี้ ถือโอกาสนะครับได้มาเจอนะครับ คุณปู่ทองคำนะครับลงเล่นน้ำอยู่นะครับ นี่นะครับกำลังเล่นน้ำอยู่นะครับคุณปู่ทองคำนะครับ โอ้บิ๊กจอบหน่อย
บานพี่คุยเราไฟต้องเลยบอกอ่ะ
ครับ นอนน้ำนะครับจะประมาณนี้นะครับ คุณปู่ทองคำนะครับ
บอ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกเชือกหนึ่งนะครับ
ครับไปเลยใจดีอยู่จ้า
ที่มาลงน้ำแล้วขึ้นมาแล้วนะครับเป็นสีโดนครับเชือกนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ นี่เอาลงน้ำใช่ไหมครับ สวัสดีก่อนเร็ว
ครับ
โอ้
ครับ
ชื่ออะไรครับนี่
ชื่อโดโด้ครับ
โดโด้นะครับ กำลังเอา
ไหนพลายสารวินอยู่ไหนพลายสารวิน
นู้นอยู่ตรงนู้นพลายสาละวินผูกไว้แล้ว เดี๋ยวตอนเย็นจะเอามาบ้านอีก
เดี๋ยวถึงไปกันกับพลายสารวินเลย
<laughs> ครับอันนี้ก็เป็นพลาย
ไปเล่นน้ำหน่อย
ใช่ครับผูกไว้แต่ในบ้านก็ไม่ได้เนาะช่วงนี้อากาศก็ร้อนด้วย นี่นะครับเป็นซีโด โดโดนะครับ ก็จะ มีนะครับคุณปู่ทองคำนะครับกำลังเล่นน้ำอยู่นะครับตอนนี้นี่ครับ หลับอย่างดีเลยคุณปู่ทองคำ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มี ขานะครับต้องใช้มือนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับแม่ๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับ คุณปู่ทองคำครับอายุ เท่าไหร่ก็เดี๋ยวต้องถามฟานดูนะครับ นี่นะครับกำลังเล่นน้ำอยู่นะครับ <laughs> ตักลงไปเลย ก่อนได้ในแบงเนี่ยก่อนอี นั่นบนนี่ เนี่ยไอ้พื้นเลยตัวนี่เนาะ นี่นะครับเล่นน้ำอย่างสบายเลยนะครับ คุณปู่อายุเท่าไหร่แล้วนะ
อายุ 72 ปีครับผม
72 ปีนะครับคุณปู่ทองคำนะครับ นิสัยดีมากๆเลยนะครับ หาช้าง นิสัยดีอย่างนี้ไม่มีเนาะ
ครับยากอยู่เลยครับ
<laughs> ยากยากจริงๆนะครับ
หายากครับ
ครับ
เด็กขี่ได้หมด
เด็กขี่ได้นะครับควานอยู่ข้างล่างไม่ต้องขี่ก็ได้นะครับเดินจูงเอาก็ได้นะครับ เป็นช้างที่นิสัยดีอีกเชือกหนึ่งนะครับที่พ่อ ที่เคยมานะครับที่เคยเห็นมานะครับ เป็นช้างนิสัยดีมากๆเลยนะครับ แกก็จะอายุเยอะอยู่นะครับ
ตักบนสูงบนเลยตักเร็ว ตัก ตักบนสูง ตักบนสูงบน ตัก บนสูงบน ตักเร็วตักบนสูงไหน
สัตว์โดนาสัตว์โดดุงบ่
ตักดู ตักบนสูงบน ตักบนสูง ตัก
มากินแล้วย่านั่น ได้แช่น้ำก็เย็นเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนด้วยเลย
สดนึ่งหน่อย มักเดือ
ฮะไอ้หมักดาวก็แล้วจะเงียด
ตักตายมักเดือ
ครับอันนี้ก็เป็นฟานนะครับเป็นฟานของปู่ทองคำนะครับ
ขึ้นมา สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับก็เป็นหลาน ของ ผมเองนะครับ รู้จักกันนะครับ
ล้มลง
ก็เป็นหลานอยู่ด้วยกันนะครับตั้งแต่เล็กๆนะครับ
แมบลงแมบลง แมบลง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 นี่แมบลงนี่แมบลง
ตอนนี้ก็ให้
ตามลงเลย
หลานขึ้นเลยนะครับตอนนี้หลานตัวเล็กนะครับขึ้นแล้วนะครับตอนนี้
แมบลง เอานี่เอา เอาขาไปโอ้ย
เอาขา
รองเท้าไม่เป็นไรเดี๋ยวลงเก็บให้
ลงอีกนั่นเอาขาฝั่งนู้นลงอีก นั่นแหละ ตอนนี้เราก็จะมาดูนะครับ ว่าควานน้อยของเรานะครับจะพาปู่ทองคำ
เดินมา
ไปถึงบ้านไหมนะครับตอนนี้นะครับ
ขึ้นมาเลยมา
นี่ครับ
มา
สุดยอดมากๆเลยนะครับคุณปู่ของเรานะครับ
มามา
นี่ครับ
ขึ้นมา มาขึ้นมา มา เดินมามา
โอ้ขี้ขาด ครับตอนนี้ก็ จะพาคุณปู่ทองคำนะครับกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ หลังจากที่อาบน้ำแล้วนะครับ ช่วงเช้านะครับ ไปแล้วเข้าบ้านแล้วตอนนี้ อาบน้ำอย่างสบายใจเลยนะครับคุณปู่ของเรานะครับคุณปู่ทองคำนะครับ แกก็จะอายุเยอะอยู่นะครับแต่ร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ เตะไตหางเกียไม่เตะ เตะไตลืมมั้ เตะไตหือมันเอา ครับตอนนี้ก็จะพาคุณปู่ทองคำนะครับกลับเข้าบ้านแล้วนะครับ ก็มีฟานน้อยๆนะครับขึ้นอยู่ข้างบนนะครับ ดีครับดีมากๆเลยครับนิสัยครับ คุณปู่เดินไปดีๆเด้อ หลานขี่คอเด้อ จีน่ะ
ตอนเอาจีสังขะ
จิวเหรอ
เองซ้อว่ามันเอา
อ๋อ ครับ วันนี้เรามีโอกาสนะครับมาถ่ายคุณปู่ทองคำนะครับ ขออนุญาตนะครับบางทีกล้องอาจจะสั่นหน่อยครับเพราะว่ามันได้ใช้ อันนี้นะครับเพราะว่าใช้มือนะครับ <laughs> อาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับ ครับ โอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับฟานน้อยขี่ข้างบนนะครับ สุดยอดมากๆเลย คุณปู่ของเรา เอ๊ะ เนาะ นี่นะครับ ฟานตัวเล็กนะครับขี่บนคอ คุณปู่ทองคำนะครับ ดีมากๆครับ อันนี้ก็ จะแวะเข้าบ้านนะครับเพราะว่า คุณปู่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่บ้านตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับพ่อพลายสารวินนะครับ อยู่คนละ ฟากถนนนะครับ นี่นะครับจะแวะเข้าแล้วนะครับ แวะเข้าแล้วนะครับ นี่ครับก็จะเป็นซุ้มของ คุณปู่ทองคำนะครับที่อยู่ณตรงจุดนี้นะครับ ก็มีช้างหลายเชือกอยู่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ ครับวันนี้ก็พาพลายสาละวินนะครับ ไปผูกไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็เจอคุณปู่ทองคำอีกนะครับ ก็เลยได้ถ่าย ให้เพื่อนๆ FC ดูนะครับ คุณปู่ แกก็จะเป็นช้างอายุเยอะอยู่นะครับ แต่ก็นิสัยดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆครับ นิสัยดีมากๆเลยนะครับ ครับเดี๋ยวตอนเย็นยังไงเราก็จะพาพ่อพลายสาละวินนะครับ มาผูกไว้ณตรงจุดนี้อีกนะครับ หลังจากที่เราไปผูกไว้อยู่ข้างนอกครับ กับควานใหม่นะครับ เพิ่งแกะกล่องเลยครับควานใหม่นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับ เราก็จะ พาพลายสาละวินนะครับ มาผูกไว้ตรงจุดนี้นะครับ ตรงที่เขาผูกไว้ทุกวันนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ รอติดตามนะครับ ว่าจะ เป็นยังไงนะครับ เพราะว่าควานใหม่นะครับ จะ ไปเอาพลายสาละวินนะครับ มาผูกไว้ อยู่ที่บ้านอีกนะครับ ก็ต้องรอติดตามอีกนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอเอาแค่นี้นะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้ช่องเราด้วยนะครับ ช่องพลายสาละวินนะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ